เดี๋ยวเราจะไป จตุจักรนะคะ นี่ว่าจะใช้เวลากี่นาทีตอนนี้ออกจากบ้านแล้ว นี่ เอาปลาทองไปคืนนะคะ เพราะว่าน้องชอบหัวทิ่มนะคะ ไม่ไหวนะคะ อืม เย้ อะไรคะ เอาไอ้อ้วนไปคืนโอ้โห ตัวนี้สี่พันสอง สี่พันสองนะจ๊ะลูกสาว ไหว โอ้ยใช่ไหมลูก ยุงกัดนางสามตัวไอ้ยุงบ้า เขามีสิวขึ้นในเม็ดนึงตัวเอง
อืม
สิวสาว
แม่เอามาเปล่า
แม่ไม่ได้เอามาแล้ว
เดี๋ยว
เขาวุ่นวายแต่จับปลานี่ไง วันนี้สบายละ วันนี้สบายอยู่ได้เดือนหนึ่ง วันนี้โดนทะลวงรูละ ปลาไม่กินข้าวได้ตั้งสี่วันเนี่ย พี่เขาบอก นี่เราก็ไปต่างจังหวัดได้แล้วเนี่ย ถ้าเราไปต่างจังหวัดแต่ก็ต้องเอากุ้งเป็นน่ะมาให้มันว่ายเล่น ใช่ไหม
อืม
สัก ร้อยตัวใส่เข้าไป ถือว่าเป็นการเลี้ยงกุ้ง
มันตีบ่อย
เออแต่ก็เอากุ้งเป็นมาด้วยดิ
เอออย่าลืมเตือนนะ
เอากุ้งเป็นมานะ กุ้งฝอยอะ เอามาเลี้ยงในตู้ของปลานกแก้วอะ ปลานกแก้วอยู่ได้กี่ปีวะ
ไม่รู้
จริงๆอ่ะพี่ต้นใส่ได้แล้วนะ
กลัวเหมือนกันนะ
เอาปลามาได้แล้วนะ ถ้ามีตังค์ก็เอามาลงได้เลยนะ
กลัวว่ะ
กลัวอะไร
กลัวตาย
เอามาตัวเดียวก่อน ไม่ตายแล้วนะมันปรับสภาพมาได้ตั้งสองวันสามวันแล้ว ไม่ตายหรอก เอามาตัวหนึ่งก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยไปซื้ออีกตัวหนึ่ง คิดว่าน่าจะอยู่ได้แล้ว
คันตีนอะไรอยู่
อยากเตะเมียเหรอ นี่ นี่เป็นทหารปะเนี่ย
ทหารหมดเลย
นี่เดินเล่นแถวนี้นะ
ทหารเกณฑ์นะอืม
สามนาที ถ้าไม่ติดไฟแดงอันนี้น่าจะประมาณสิบนาทีก็น่าจะถึงเจเจอะ ติดไฟแดงตรงนี้สามนาทีแล้ว ออกไปตรงนี้นิดเดียวเองนะ ออกตรงนี้แล้วก็วิ่งออกตรงสะพานดำใช่ไหมก็ถึงละเจเจมอ ลูกง่วงนอนเหรอ
นอนที่ไหนวะ
เนี่ยนางง่วงนอนเนี่ย ง่วงนอนละ